บาบาวังกาหมอดูตาบอดชื่อดังแห่งบัลแกเรียค่ะ จริงๆได้รับฉายาว่าเป็นนอสตราดามุสแห่งบอลข่าน จากไปตั้งแต่ปี 1996 ในตอนนั้นเนี่ยแม่หมอบาบาวังกาอายุ 85 ปี ถึงตัวจากไปแต่ทิ้งคำทำนายอนาคตของโลกเอาไว้ ซึ่งคำทำนายอนาคตโลกในปีหน้า 2025 มีเรื่องใหญ่ๆ 4 เรื่องด้วยกันค่ะ เรื่องแรกบาบาวังกาบอกว่ายุโรปจะถูกทำลายล้าง บอกจะเกิดสงครามแล้วก็จะเกิดการทำลายล้างขึ้นในโลกตะวันตกนะคะ มีข้อความหนึ่งที่อ่านแล้วขนลุกเลย ทันทีที่ซีเรียล่มสลาย จะเกิดสงครามขึ้นระหว่างฝั่งตะวันตกและตะวันออก ซึ่งจะเกิดขึ้นในฤดูใบไม้ผลิ ไม่น่าเชื่อ ซีเรียเพิ่งจะล่มสลายจริงๆ เพิ่งจะเกิดเหตุการณ์ขึ้นจริงๆนอกจากนั้นบาบาวังกาบอกว่าสงครามครั้งนี้มันจะแผ่ขยายออกไปทั่วโลก และที่สุดจะเกิดเป็นสงครามโลกครั้งที่ 3 ปี 2025 คือจุดเริ่มต้นแห่งวันสิ้นโลก นี่คือคำทำนายของบาบาวังกา แล้วยังบอกเอาไว้ด้วยนะคะว่าประธานาธิบดีปูตินของรัสเซียจะเข้ามามีบทบาทสำคัญในสงครามครั้งนี้ และรัสเซียก็จะมีอิทธิพลในเวทีโลกนี่คือเรื่องแรกที่ได้ทำนายเอาไว้อย่างน่าสะพรึงกลัว เรื่องที่2จะมีการติดต่อกับสิ่งมีชีวิตนอกโลกค่ะ มวลมนุษยชาติจะได้ติดต่อกับสิ่งมีชีวิตที่อยู่นอกโลก หรือพูดง่ายๆ สิ่งมีชีวิตเหล่านี้จะกลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก จำได้ไหมคะว่าตอนที่โดนัลด์ทรัมป์หาเสียงเลือกตั้งเอาไว้เนี่ยเขาพูดเอาไว้ด้วยนะคะบอกว่าเดี๋ยวเขาจะมีการเปิดเผยเอกสารลับ ซึ่งเอกสารเหล่านี้มันจะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับพวกวัตถุลี้ลับ UFO บันทึกการพบวัตถุที่ต้องสงสัยนอกโลก หรือว่าสิ่งมีชีวิตนอกโลก เป็นไปได้ไหม ถ้าโดนัลด์ทรัมป์นำมาเปิดเผยจริงๆในปีหน้า ซึ่งกำลังจะเข้ารับตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปของสหรัฐอเมริกา คำทำนายที่ 3 ที่น่าสนใจ โทรจิตจะไม่ใช่เรื่องไกลเอื้อมอีกต่อไป นั่นหมายความว่าอะไร บาบาวังกาบอกว่ามนุษย์จะสามารถพัฒนาการสื่อสารทางโทรจิตได้ค่ะ จะสามารถสื่อสารกันได้โดยตรงเลย โดยที่ไม่ต้องพูด คุณสามารถจะสื่อสารกันได้ระหว่างจิต จะเป็นการปฏิวัติการปฏิสัมพันธ์ครั้งสำคัญของมนุษย์โลก หรือมันคือ Neuralink หรือเปล่าคะ จำอีลอน มัสก์ได้ไหมคะ พัฒนาขึ้นมาฝังชิปในสมองมนุษย์ได้สำเร็จอะแล้วก็สามารถจะเชื่อมต่อสมองของมนุษย์เข้ากับคอมพิวเตอร์ คือแค่เรานึกแค่เราสั่งการก็สามารถขยับเมาส์ได้แล้ว หรือนี่มันคือจุดเริ่มต้นของโทรจิตก็เป็นได้ค่ะ คำทำนายที่ 4 คำทำนายสุดท้าย ปี 2025 จะเป็นปีแห่งความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ และจะมีการค้นพบที่สำคัญในวงการแพทย์ เมื่อกี้เราเพิ่งจะเล่าไป รัสเซียประกาศความสำเร็จ คิดค้นวัคซีนรักษาโรคมะเร็งได้แล้ว อาจจะใช่หรือไม่ หลายคนก็เริ่มเชื่อมโยงนะคะ แต่บาบาวังก้ามีคำเตือนบอกว่า ความสำเร็จในครั้งนี้อาจจะมีการเอาเทคโนโลยีที่พัฒนาได้ไปใช้ในทางที่ผิด แล้วก็จะนำมาสู่การทำลายล้างค่ะ ต้องคอยติดตามกันต่อไปว่าที่สุดแล้วคำทำนายของบาบาวังก้าจะเป็นจริงหรือไม่ แต่ต้องยอมรับนะคะว่าที่ผ่านมาทุกคำทำนายของบาบาวังก้าได้รับความสนใจมาโดยตลอด บางคนก็ตั้งคำถามตั้งข้อสงสัยว่ามันเป็นเพียงแค่เหตุบังเอิญหรือไม่ แต่มันก็น่าแปลกใจเพราะว่าในขณะเดียวกัน ก็ยังมีความเชื่อมโยงกับหลายๆเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีตค่ะ